สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ กะมื้อนี้แม่เพ็ญจะมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องค่ะวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด เนาะทักทายสบายดีกันวันที่ สิบสาม ตรงกับวันเสาร์นะคะ เอฟ ซี เป็นจังไดแน่เมื่อวานนี้ผลลัพธ์ของฮานอยและลาวพัฒนาเนาะวันที่ สิบสอง มีผู้ใดมาแน่ มีผู้ใดบ่มาแน่ก็ขอเสียงขึ้นมาแน่เด้อค่ะเนาะขอคนละเม้นขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ให้กับแม่เพนและเซียนทุกๆเซียนอาจารย์ทุกๆอาจารย์ด้วย สิ่งใดที่แม่เพ็ญเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยนำค่ะ มื้อนี้ค่ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะพา เอฟ ซี ทางช่องมาตามแนวทางฮานอยของสามเซียนเนาะของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชของวันนี้กันเลยเนาะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางแม่เพ็ญก็จะมาทวนขึ้นอ่าผลฮานอยและลาวพัฒนาให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันก่อนเนาะว่ามีอาจารย์ใดเซียนใดเขาแด่ค่ะ ก็มาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ผลลาวพัฒนาเนาะของวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เลขหกตัวก็จะออกเป็นที่ สี่สามเก้า สี่สามสอง ห้าตัว สามเก้า สี่สามสอง เลขสี่ตัวก็จะเป็น เก้าสี่สามสอง สามตัวบนก็จะเป็น สี่สามสอง และสองตัวบน สามสอง เนาะสองตัวล่าง เก้าสี่ ค่ะนี่ค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะว่ามีอาจารย์ใดเซียนใดเขาแน่เนาะ ระหว่างสามเซียนนี่ค่ะ นี่ค่ะเจ้าแรกเนาะ เจ้าแรกก็จะเป็นของเซียนโคราชค่ะลาวพัฒนาให้วิ่งลูดสองกับสาม สองกับสามมาทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะมาด้วยกันเนาะ ก็คือ สามสองเนาะเลขออกสามสองบนค่ะเพิ่นให้มาสองสามเนาะก็ออกเป็นตัวกลับก็ถือว่าเขานะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นให้กลับทุกตัวค่ะเนาะบนล่างพร้อม นี่ค่ะของเซียนโคราช ลาวพัฒนาเข้า วิ่งลูดทั้งสองตัวเนาะจับคู่ก็เข้าที่สองสามหรือว่าสามสองบนค่ะเนาะนี่ค่ะ ของเซียนโคราชแล้วค่ะ งวดที่แล้วเป็นของเซียนเชียงใหม่เข้าเนาะงวดนี้ของเซียนโคราชเข้าของพี่ประหัตยังบ่เข้าค่ะ เอฟ ซี เนาะ เอา นี่ค่ะของพี่ประหัตก็ให้มาวิ่งรูดหนึ่งกับสามเนาะ ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นก็เข้าค่ะสามค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดสามเม็ดเดียวเนาะ จับคู่บ่เข้าคือกันค่ะ เอฟ ซี เนาะ เพิ่นให้สามเก้ามันออกเก้าสี่ แต่ว่าเนาะตัววิ่งตัวรูดของสามเซียนนี่ตรงกันที่สามหมดทุกอาจารย์เลยเนาะทุกเซียนเลยค่ะ กับของเซียนเชียงใหม่กับของพี่พหัสบ่เข้าเนาะงวดนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นกันงวดต่อไปวันจันทร์ค่ะ เอาได้ผลเบิ่งผลฮานอยเออได้เบิ่งผลลาวพัฒนาแล้วค่ะ มาเบิ่งผลที่ฮานอยกันต่อเลย เมื่อวานนี้เนาะ สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด นอยพิเศษบนก็จะออกเป็น แปดสี่ห้า ล่างก็คือ เก้าสี่ ส่วนนอยปกติบนก็จะเป็น ศูนย์เจ็ดสาม ล่างออก สามเจ็ด เนาะ ตัวเดียวกันเลยกับตัวกลับกันเฉยๆเนาะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออก ห้าห้าหนึ่ง และล่างออก สามเก้า นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ห้าห้าหนึ่ง คือบ่ออกมื้อนั้นแหน่แม่เพ็ญซื้อคักว่าซั่น ห้าห้าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง เนาะแม่เพ็ญซื้อเนาะ หนึ่งหนึ่งห้า เออ หนึ่งห้าห้า เนาะ มือมือเพิ่นออกมือแม่เพ็ญซื้อมาออกมาออกมื้อนี้ค่ะมื้อนี้บ่ได้ซื้อค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดหนึ่งกับหกก็มาตัวเด่นหนึ่งเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าบ่มีหนึ่งหาค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของพี่พหัสให้วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสี่ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเสียดายแฮงค่ะบ่มีสี่ห้าบ่มีเก้าสี่เนาะค่ะ มันจับต่ำให้เนาะบ่ได้จับสูงนะคะหนึ่งกับบ่มีหนึ่งห้าค่ะเอาบ่เป็นหยัง สู้ต่อค่ะ เอฟ ซี เซียนโคราชให้วิ่งรูดสี่กับศูนย์ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่สี่เนาะจับคู่เข้าที่น้อยพิเศษก็คือสี่ห้า บนน้อยพิเศษตรงๆเนาะค่ะนี่ค่ะของเซียนโคราช เอาได้ผลฮานอยและลาวพัฒนาเรียบร้อยแล้วเนาะ กลับมาเบิ่งแนวทางต่อเลยของวันนี้กันเลยค่ะ มาเบิ่งผลแนวทางกันต่อเลยค่ะ วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เจ้าแรกก็คือของพี่พหัสให้มาฮานอยวันนี้ วิ่งลูดบนล่าง เจ็ด กับ หนึ่ง เนาะตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่ เจ็ด รอง หนึ่ง จับคู่ให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เเจ็ดหก เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด ค่ะ เน้นที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปด เด้อค่ะ เอฟ ซี แนวทางเนาะฮานอยวันนี้ของพี่พหัสให้มาวิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับหนึ่งค่ะ ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่หนึ่งคือเก้าเออ เน้นไปที่เจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ลองหนึ่งจับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งแปด เน้นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก และเจ็ดแปด ได้แนวทางของพี่พหัสแล้วเนาะไปต่อกันค่ะ เอามาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่กันเลย วันนี้ค่ะวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด เนาะเซียนเชียงใหม่ <coughs> ให้วิ่งลูดบนล่าง หก กับ เจ็ด ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ หก รอง เจ็ด จับคู่ให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เน้นที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า แล้วก็ หกแปด ค่ะ เออ หกเจ็ด เนาะค่ะ ขอโทษนะ ก็จะปรับสีมันมันปรับสีเองเนาะกล่องค่ะ เอฟ ซี นะคะแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูด หก กับ เจ็ด ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ หก รอง เจ็ด จับคู่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เน้นที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า แล้วก็ หกเจ็ด ค่ะ ได้ของพี่พหัสและเซียนเชียงใหม่แล้วไปต่อของเซียนโคราชกันเลย วันนี้ค่ะเซียนโคราชให้มาฮานอยวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด วิ่งลูดบนล่าง สาม กับ แปด ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่ สาม รอง แปด จับคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด และก็แปดเก้า เน้นที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด แล้วก็ สามเก้า เด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะแนวทางฮานอย วันนี้ของเซียนโคราชให้วิ่งลูด สาม กับ แปด ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ สาม รอง แปด จับคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้า เน้นที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด แล้วก็ สามเก้า เด้อค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ได้แล้วก็แคปหน้าจอน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด กันเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ของสามเซียนเนาะ วันนี้ได้มาฝากมาตอน เอฟ ซี แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพนด้วยค่ะ ตัวเลขทุกตัวเนาะที่ เอฟ ซี ทางช่องได้มาจากเซียนทุกเซียน แล้วก็มาจากช่องน้องคำแพงก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเนาะ ให้เบิ่งแล้วก็พิจารณากันดีๆ เลือกเอาเนาะ หยิบจับตัวใดไปซื้อก็ขอให้มันถูกมันหมานก็แล้วกันค่ะกะแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทองค่ะ ยีคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังสมปรารถนาทุกอย่างเนาะค่ะ จะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ